ปฏิบัติภาวนาต้องทำให้เยอะ ฟังเพื่อจะเอา รู้แจ้งมันยังไม่ไม่รู้แจ้งเท่ากับปฏิบัติ ปฏิบัติให้เกิดขึ้นกับตัวเอง พอปฏิบัติมากๆมาฟังมันถึงจะเกิดความรู้แจ้ง ถ้าปฏิบัติไม่มากมาฟังยังไงมันก็ไม่รู้แจ้ง คนที่ฟังแล้วไม่รู้แจ้งสักทีคนนั้นไม่ค่อยปฏิบัติ คนที่ ฟังแล้วรู้แจ้งขึ้นในภายในแสดงว่าคนนั้นปฏิบัติมาเยอะ จึงได้เข้า เข้าใจ สิ่งที่เทศสิ่งที่อธิบายสิ่งที่พูด แล้วมันรับกันได้เลยกับสิ่งที่ปฏิบัติอยู่ จิตก็ทำการทำหน้าที่ ในการแก้ไข ความไม่รู้ของใจ ไปทีละนิดทีละหน่อย ทำให้เยอะนั่นแหละพุทธเจ้าสรรเสริญ จึงมีคำปรากฏอยู่ในหลักคำสอนของพุทธเจ้าว่า กระทำให้มากเจริญให้มาก ภาวิโตภาหุลีกโต เอามากไว้ก่อนไม่ใช่เอาน้อย ไม่มีหรอกพุทธเจ้าบอกทำน้อยๆพอ ทำน้อยๆไม่ต้องมาทำมากหรอกเดี๋ยวเธอก็บรรลุเองไม่มี
อืม
ไม่มี ก็ทำไปทำที่เราทำหลักการที่เราทำนี่แหละธาตุสี่ขันธ์ห้า ดูการเกิดดับ กำหนดรู้อริยสัจสี่ทำไป ทำไปตามหลักการนี้ปล่อยให้ปัญญามันตัดสินในตัวมันเอง ปล่อยให้ปัญญาทำหน้าที่ในการรู้ชัดในตัวมันเองปล่อยให้ปัญญา ทำหน้าที่ ในการแก้ไข อาสวะกิเลสในตัวมันเอง หน้าที่ของเราก็ปฏิบัติ ธาตุสี่ ขันธ์ห้า พิจารณาอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาท ดูการเกิดดับ เท่าทันต่ออารมณ์ในแต่ละครั้งก็เท่านี้มันไม่มีอะไรเกินไปกว่านี้หรอก ปฏิบัติที่พิสดารเกินเกินไปกว่านี้ไม่ไม่น่าจะมีแล้วแหละในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะถ้าอยู่ในหลักคำสอนก็เท่านี้แหละ เท่าที่พูดถึงนี่แหละ มันเป็นเรื่องสติปัญญา สติปัญญาที่จะตัดสินในตัวมันเองสติปัญญายังตัดสินไม่ได้ก็บ่งบอกสติปัญญาของคนคนนั้นว่า มันยังเท่านั้นอยู่ มันยังไม่สามารถเข้าไปตัดสิน หรือชี้ชัดหรือ ทราบชัดแจ่มแจ้ง ว่ารูปก็คือรูป ไม่มีอะไรเกินไปกว่าความเป็นรูปมันก็เท่ากับรูปนั่นแหละ ไม่เกินกว่านั้น ถ้าปัญญายังไม่ถึงก็ รูปเป็นเราเราเป็นรูปอยู่นั่นแหละ ปัญญาไม่พอ เวทนาก็เท่ากับเวทนานั้นมันไม่เกินเวทนาทั้งสามที่มีอยู่ที่เคยเกิดขึ้นที่เคยผ่านมาแล้วในชีวิต มันก็เท่านั้นแหละเท่าเวทนาทั้งสามนั่นแหละ สติปัญญาไม่ถึงก็ไปรู้ว่าเวทนาเป็นตนตนสุขตนทุกข์ เวทนามันเสวยอารมณ์ มันไม่ได้บอกว่าใครให้ใครสุขให้ใครทุกข์ มันเสวยอารมณ์โดยตัวมันเอง สัญญาก็จำเป็นตามเรื่องของสัญญา ทำอะไรไว้ก็จำอันนั้น พอจำเรื่องอันที่ทำไม่ดีไว้ก็วุ่นวาย จำเรื่องอันดีอยากให้จำแต่เรื่องอันดี ก็เพลิดเพลิน มันหาความเป็นกลางไม่ได้ยึดสัญญาว่าเป็นตน ดีก็ตามไม่ดีก็ตามก็สัญญาก็เท่าสัญญานั่นแหละไม่มีอะไรไปเกินไปกว่านั้นหรอก ก็เท่ากับสัญญานั่นแหละสัญญาก็สัญญา ความจำ มันก็เท่านั้น สติปัญญาไม่พอก็สัญญาเป็นตนตนเป็นสัญญา นึกถึงอะไรก็ยึดถืออันนั้น นึกถึงบ้านก็ยึดถึงบ้านนึกถึงลูกก็ยึดถือยึดถือลูก นึกถึงทรัพย์สินข้าวของเงินทองของตนเองก็ยึดถืออันนั้นเข้าใจว่าเป็นจริงเป็นจังไปหมดไม่รู้ว่าเป็นสัญญาของตนเอง ถูกสัญญาหลอก สัญญาลวง สังขารก็เรื่องสังขารการคิด มันจะคิดอยู่รอบโลกก็เป็นเรื่องของสังขาร จะคิดแบบไหนก็ตามมันก็คือสังขาร จะคิดอะไรมันก็สังขารทั้งนั้นแหละคิดดีก็สังขารคิดไม่ดีก็สังขารก็สังขารก็เป็นสักแต่ว่าสังขาร มันก็แค่สังขารมันก็สังขารไปตามธรรมดาไม่ให้สังขารไม่ไม่ทำหน้าที่ไม่ได้ เพราะสังขารมันมีอยู่ในระบบของขันธ์ เมื่อสังขารมันมีอยู่ในระบบของขันธ์มันก็ต้องทำหน้าที่ของมัน มันก็ต้องคิดดีบ้างไม่ดีบ้าง จะให้คิดแต่ดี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 ไม่ให้คิดไม่ดีเนี่ย มีที่ไหนหรอ ไม่มีหรอกเป็นสิ่งที่จรมาไม่ได้ของอยู่ประจำ จรมาก็รู้ว่ามันจรมามันไม่ได้เป็นของมีอยู่โดยตายตัว ปัญญาไม่ถึงก็ความคิดเป็นตนตนเป็นผู้คิด เราคิด คิดดีก็เราดี คิดไม่ดีก็เราไม่ดี ยึดความคิดไปยึดมาได้ยังไงความคิด คิดถูกก็เราถูกคิดผิดอ่ะเราผิดมีถูกกับผิดวนเวียนอยู่กับชีวิตอย่างเงี้ย เดี๋ยวถูกเดี๋ยวผิดเดี๋ยวถูกเดี๋ยวผิดเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดี วิญญาณการรับรู้ก็เหมือนกันก็เป็นสักแต่ว่าวิญญาณ คือถ้าปัญญามันรู้แจ้งมันมันก็แค่การทำหน้าที่ของสิ่งนั้นๆรูปทำหน้าที่ของรูปเกาะกลุ่มกันอยู่ หายใจเข้าหายใจออกดำรงสืบต่อธาตุขันธ์จนกว่าจะหมดอายุไข เวทนาก็แสดงอาการเสวยอารมณ์ต่อสิ่งที่สัมผัสและเกี่ยวข้อง มันไม่ได้เป็นความผิดใดๆในการที่มันจะแสดงเวทนาทั้งสุขและทุกข์ทั้งดีและไม่ดี มันไม่ได้เป็นความผิดแต่ประการใด มันแสดงได้มันปรากฏได้ มันเสวยอารมณ์ เราไม่ได้บอกว่าความสุขเกิดขึ้นเวทนาเสวยอารมณ์สุขเราไม่ได้ว่าอย่างนั้น ความสุขเกิดขึ้นเราสุขทันที ความทุกข์เกิดขึ้นเราทุกข์ทันที ความทุกข์เกิดขึ้นอ๋อเป็นเรื่องของเวทนาเสวยอารมณ์ของมัน ความสุขเกิดขึ้นอ๋อเป็นเรื่องเวทนาเสวยอารมณ์ของมัน ไม่สุขไม่ทุกข์เกิดขึ้นเป็นเรื่องของเวทนาเสวยอารมณ์ของมัน จับตัวมันให้ถูกจับทางมันให้ได้ ถ้าจับได้แล้วมันก็ เท่าทัน มันก็ไม่หลงยึดมันเป็นเรื่องของการเสวยอารมณ์ของเวทนา ไม่มีใครเป็นผู้สุขไม่มีใครเป็นผู้ทุกข์ มันก็เท่านั้นแหละเท่าเท่าที่ปรากฏปรากฏเรื่องกับสิ่งที่เคยผ่านมาในชีวิตนั่นแหละ ไม่มีอะไรเกินนั้น